ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มได้พี่น้องเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนไชยวาน ต่ออีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ครับมื้อวันศุกร์ที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก สี่แปดสองศูนย์ เจ็ดหกนะครับ ครับส่วนเลขล่างก็ออกสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สังเกตมึงได้พี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยฮ้อก็ออกพศเจ็ดหก ครับเลขลาวก็มาออก หกเจ็ดเลขรัฐบาลไทยออกหกเจ็ดเลขลาวมาออกเจ็ดหกพี่น้อง นะครับ ครับของปู่เซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับหลุดเนาะครับเนาะเลขชุดวินมันก็สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่ง หกก็ไปทางหนึ่งศูนย์ก็ไปทางหนึ่ง ครับจับคู่ก็มีหกศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ติดศูนย์นะพี่น้องออกสองศูนย์ เอาเมื่อนี้พอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เซียนไชยวาน เป็นไงเฮ็ดอย่างน้อขอปอกปอกพี่น้องเลย เราก็จะตัดฟืนนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยอะไรคัน มีเสียงรบกวน นะครับ
แม่นไฟดับ สายไฟดับพริกเผ็ดน้ำปลาพร้อม
ลาวพัฒนา ครับเซียนไชยวานนะพี่น้อง เอาเสียงดังนะพี่น้องเด้อ เพราะข้างบ้านเพิ่นบันฟืนตัดฟืนนะครับ เจ็ดแปดเก้า สองสามสี่พี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่นะครับ จับคู่กับซิมี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ แปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับ เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานเน้นที่ ครับแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนชัยวาน ครับบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปด ครับชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นกับเจ็ดแปดเก้านะพี่น้องเด้อ ครับสองสามสี่นะครับเนาะจับคู่กับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะ ครับเอาคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอแต้มในเด้อครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม